นี่ล่ะเพื่อนๆจ๋า เบิ่งความแห้งความแล้งดูค่ะเพื่อนจ๋า เบิ่งเด้อเพื่อนๆเอ้ย มันแห้งมันแล้งหลาย อีสานเฮามันเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ค่ะ โทรศัพท์ยายน้องก็ฮ้อน ค่ะ ฮ้อนหลายค่ะ แต่ก็อยากพาเพื่อนๆมาเบิ่ง มาเบิ่งความฮ้อน ความฮ้อน มันฮ้อน มันแห้ง มันแล้ง มันบ่คืออยู่เทิงเขา อยู่เทิงเขา อยู่บ้านยายน้องที่อยู่เทิงเขา อยู่ติดเขื่อนน่ะค่ะ มันจะบ่เป็นจั่งซี้เด้อค่ะ อากาศมันสิต่างกันหลาย นี่ก็ลม ลมอยู่ แต่ว่าลมบ่ถึงบ่เย็นคือข้างบน คือบนเขานะคะ แต่อยู่เทิงเขาเฮานี่มัน อากาศมันเย็น มันนี่อีหลีค่ะ ค่ะ นี่ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งนะคะ เบิ่งความแห้งความแล้งของทุ่งนาเฮา ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ เป็นทุ่งไร่นะคะ อันนี้ทุ่งไร่นะคะ ทุ่งนาก็คือทุ่งนาของยายน้อง ค่ะ ทุ่งนาล่ะเพิ่นก็ทุ่งนาล่ะค่ะ เพิ่นปลูกอ้อยค่ะ เพิ่นปลูกอ้อยค่ะ ที่ข้างกันเพิ่นปลูกอ้อย ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ผ่านการฝังปุ๋ยไปค่ะ เพิ่นก็ผ่านการฝังปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพิ่นเอิ้นว่าเป็นการฝังปุ๋ย เดี๋ยวยายน้องพาเบิ่ง พาเบิ่งเพิ่นฝังปุ๋ยจักแป๊บนะคะเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดกันจั่งใด ไปหาหม่องย่างลงที่มัน ต้นมะฮอกกานีเว้ย มะฮอกกานีที่ยายน้องปลูกค่ะ ยายน้องปลูกเองค่ะ แล้วก็มันก็เลยมีต้นไอ้นี่มาเกิดร่วมกันสองต้น ก็เลยบ่เอาออก เพิ่นเอิ้นว่าต้นอีทึกเด้อค่ะ ที่แซมกันเนี่ยนะ เพิ่นเอิ้นว่าต้นอีทึกค่ะ เพื่อนๆจ๋า เนี่ยมันแซมกันอยู่ แต่ว่ายายน้องบ่เอาออก ไหนๆเฮาก็ต้องการต้นไม้อยู่แล้ว ปล่อยมันใหญ่ไปนำกันซะ เปลี่ยนกันอยู่นี่ล่ะเนาะ เพื่อนๆจ๋า ค่ะ ยายน้อง อุ้ย ขอโทษขออภัยค่ะ ค่ะ ยายน้องพาเพื่อนๆไปเบิ่งว่าเพิ่นฝังปุ๋ยเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะ ว่าฝังปุ๋ยเพิ่น เพิ่นฝังปุ๋ยลงสวนอ้อย นี่ค่ะ หาหม่องย่างลงนะ หาหม่องย่างลง เพราะว่ามัน ยายน้องเฮ็ดคันคูมันสูงค่ะ เฮ็ดคันคูมันสูงแล้วก็หาหม่องย่างลง มึงดูค่ะ ความแห้งความแล้ง มึงดูเฮ็ดให้นี่ตายเบิดเนี่ยค่ะ เพิ่นฝังปุ๋ย วิธีเพิ่นฝังปุ๋ย เพิ่นก็จะไถ เพิ่นเอาไอ้รถไถเพิ่นล่ะค่ะ เข้านำร่องนี่ล่ะ เพิ่นค่ะ เพิ่นก็วางสองแถว เพิ่นเอิ้นสองแถวติเหรอ เนี่ย มันก็จะเป็นสองร่อง แล้วก็ปุ๋ยเพิ่นก็จะเอาใส่ข้างบนนะคะ ใส่ข้างบนมันก็สิค่อยหยอดของมันลงเอง รถก็แล่นไป ปุ๋ยก็ค่อยไหลลง เพิ่นก็รอแต่เติม รอแต่เติมปุ๋ย รอแต่เติมปุ๋ย ว่าปุ๋ยมันสิบกสิเบิดส่ำใด เบิ่งความแล้งดูจ้ะเพื่อนๆจ๋า เบิ่งความแล้งของมัน มันตาย แต่ก็บัดช่วงหน้าฝนก็จะมาเบิ่งอีกช่วงหนึ่งนะคะ มันจะงามขึ้นคือเก่า เพราะว่าส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ตายเบิดดอกอ้อยค่ะ อันนี้เฮาก็เบิ่งทรงคือมันตายซื่อๆ จ้า เพิ่นจ้า ท่อน้ำ ท่อน้ำเพิ่นสูบใส่อ้อย เอาไปบักอย่างยาวนะคะ ค่ะ ไปอย่างยาวเลย ต่อไปพู้น พู้นค่ะ ฟากเถียงนาหลังพู้นละ เพิ่นต่อไป เสียงเครื่องค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ เสียงเครื่องที่เพิ่นปั่นน้ำ เพิ่นสูบน้ำจากสายยายน้องนี่แหละค่ะ เอาไปใส่อ้อยค่ะ เพิ่นไปสูบไกลๆ พู้นล่ะค่ะ ไปข้างนั่น เพิ่นจะเอาย่างกลับขึ้นไปเนาะ อยากให้เพื่อนๆ เห็นนะคะ ว่าความแห้งความแล้งของ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายน้องพาเพื่อนๆ ย่างเลาะเบิ่งอันนั้นอันนี้นะคะ ว่าทาง ค่ะ เบิ่งความแห้งความแล้งของทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานะคะ ไปเบิ่งค่ะ ค่ะ ยายน้องมาอยู่มานาแล้วค่ะ อันนี้ก็บ่แม่นแนวอื่นแนวไกลหรอกค่ะ ก็คือรากไม้ค่ะ รากไม้ รากไม้เพิ่นเอามาให้ค่ะ เฮาก็ต้องการอยากเอาไว้เฮ็ดเป็นเครื่องประดับบ้านเฮาค่ะ ประดับบ้านเฮาค่ะ ซึ่งยายน้องก็คิดว่าเฮ็ด เพิ่นจกไม้อยู่พุ้นล่ะค่ะ เพิ่นจกไม้ อันคือเพิ่นปรับปรุงภูมิทัศน์ของ อบต. ค่ะ ของ อบต. จ้ะ เพิ่นจะทิ้ง เพิ่นจะทิ้ง ก็เลยเฮาไปเห็นเพิ่นว่าเพิ่นจะทิ้ง ก็เลยขอเพิ่นมาจ้ะ เพิ่นก็เลย เฮาเอามาบ่ได้ รถปิกอัพมันเอาบ่ได้ มันใหญ่ มันใหญ่หลายจ้ะ เพิ่นก็เลยเอารถแมคโครเพิ่นน่ะค่ะ จกใส่รถดำบักใหญ่ เพิ่นแล่นแก่มา มาดำลงให้ <laughs> เพื่อนๆ จ๋า นี่ล่ะ เฮาเห็นอีหยังเฮาก็เสียดายเนาะ เฮาก็อยากได้ค่ะ เพิ่นให้มาแล้วก็มันเป็นของธรรมชาติค่ะ ค่ะ ก็พาเพื่อนๆ เฮาย่างเบิ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ พาเพื่อนๆ เฮาเดินชมนะคะ เดินชมค่ะ ต้นไม้ต้นไหลค่ะ ก็คือต้นไม้ต้น อันนี้ต้นดู่ค่ะ ต้นดู่ ไม้ประดู่ค่ะ ไม้ประดู่ที่ยายน้องปลูกค่ะ ยายน้องปลูกไว้ โอ้ น้ำกำลังไหลค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยวส่องให้เบิ่งกัน ถ้ามันมีแดดน้ำมันก็จะไหล เห็นบ่น้อเพื่อนๆ จ๋า เห็นบ่ค่ะ พุ้นละน้ำ น้ำกำลังไหลลงสาทวนๆ อยู่ ถ้ามันเป็นแดดน้ำมันก็จะไหลจั่งซั้นล่ะ ไหลแฮง ไหลแฮงพร้อมนะคะ เพิ่นมาขอน้ำนะคะ เพิ่นขอน้ำในสระ ที่จริงน้ำเต็มสระนี่ค่ะ น้ำเต็มพุ้นล่ะ อยู่กั้นพุ้นล่ะ อยู่กั้นสูงๆ พุ้นล่ะ น้ำมันเต็ม เต็มเบิดนั่นล่ะ จ้ะ บัดนี้ก็เพิ่น ไทบ้านเพิ่นมาขอค่ะ เพิ่นมาขอใช้ เพิ่นมาขอใช้ เพิ่นมาขอน้ำ เพิ่นสูบน้ำ สูบน้ำไปใส่อ้อยค่ะ ไปใส่อ้อยเพิ่น โอ้ ปลาก็เยอะนะคะ ปลาก็เยอะค่ะ ปลาสำหรับปลานะคะ เพื่อนๆ จ๋าค่ะ ยายน้องก็พาเพื่อนๆ เฮาย่างเบิ่งค่ะ ย่างเบิ่ง ก็ย่างเบิ่งคือเก่านี่ล่ะค่ะ พอโดนๆ เฮาจั่งค่อยมาเห็นเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โดนๆ จั่งมาเห็นค่ะ โอ้ ต้นไม้ก็กำลังสวยกำลังงามนะคะ ต้นไม้ค่ะ ต้นดู่ค่ะ ต้นดู่ ต้นดู่สวยงามอย่างขนาดเลย ตรงเป๊ะเลย ซึ่งเป็นไม้ที่สามารถใช้สอยได้ค่ะ ใช้สอยได้ มันใหญ่จักหน่อยก่อนนะคะ ค่ะ ที่ยายน้องปลูก ยายน้องปลูกไว้ก็ปลูก ทางนั้นก็เป็นป่าอ้อยเพิ่นนี่แหละค่ะ เพิ่นก็ขอน้ำ เพราะว่ามันแล้งค่ะ มันแล้งหลาย เพิ่นก็อ้อยเพิ่นก็สิตายเบิดแล้วจ้ะ เพิ่นก็มาขอ ขอเฮาก็ให้นะคะ เฮาก็เห็นใจเพิ่นก็เพราะว่าน้ำเฮามันก็เต็มสาอยู่ แม่นนั่นมันก็จักหน่อยก็เดือน 6 เดือน 6 แล้วก็ฝนก็ตกดอก ฝนก็ตก พอฝนตกมันก็เฮาก็ได้ลงไฮ่ลงนากันนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ก็ลงไฮ่ลงนา น้ำก็สิเต็มคือเก่าจากนะ บ่แม่นน้ำฝน ก็แม่นน้ำไอ้ใต้ดินเฮาบ่ทันได้ไหล แต่น้ำฝนมันก็จะมาคือกันค่ะ น้ำฝน เดี๋ยวจักหน่อยน้ำฝนก็จะมาค่ะ ค่ะ โอ้ แดดก็ฮ้อนนะคะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า แดดก็ฮ้อนค่ะ แต่ว่ายายน้องก็อยากพาเพื่อนๆ เฮาย่างเบิ่งนะคะ ย่างเบิ่งนำท่งไฮ่ท่งนาเฮาพุ้นน่ะ เฮาแพนเบิ่งไกลๆ พุ้นนะคะเนาะ แพนเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไกลๆ นะคะ เบิ่งสภาพพื้นที่ค่ะ ความแห้งความแล้งค่ะ หญ้าคา หญ้าแต่ละอย่างก็ตายเบิดค่ะ น้ำยายน้องก็บกลงหลาย เพราะเพิ่นสูบหลายมื้อแล้วค่ะ เพิ่นสูบหลายมื้อแล้วค่ะ ย่างไปเบิ่งเพิ่นสูบ เครื่องสูบเพิ่นต่อน้ำเพิ่นนี่ น้ำเฮาไป เพิ่นเอาไปฮอดไกลฮอดนี่ปานใดนะคะเนาะ ก็พาเพื่อนๆ เฮาย่างเบิ่งนะคะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า ย่างเบิ่ง ยายน้องบ่เห็นภาพเด้นะคะ เพราะว่ามันเหลี่ยมตาค่ะ เพื่อนๆ จ๋า มันเหลี่ยมตา มันเหลี่ยมตาแดด บ่รู้ว่ายายน้องส่องฮอดไส ก็ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนๆ จ๋า ก็ขอให้ภาพมันออกมาได้สวยๆ งามๆ เด้อ เพื่อนเอ้ย ค่ะ ยายน้องพาเพื่อนๆ เฮาย่างไปเบิ่งค่ะ ย่างไปเบิ่งว่าเพิ่นสิต่อน้ำต่อหยังเฮาไปได้หลายปานใดค่ะ นี่ก็เนี่ยค่ะ ต้นไม้ต้นดู่ค่ะ ต้นดู่ เอ้า ลืมบอกอันนั้นต้นพะยูง ต้นพะยูงน้อยๆ นะคะ มันบ่ทันใหญ่ปานใดต้นพะยูงค่ะ ค่ะ นี่แหละที่ยายน้องอยากได้ อยากได้ต้นยางค่ะ อยากเอามาเสริม ยาง ยาง เพิ่นเอิ้นยางนาเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นยางนา แต่ว่าพันธุ์ที่ยายน้องเอามาเป็นยางป่าเด้อค่ะ ที่ยายน้องเอามาปลูกน่ะเป็นยางป่าเด้อค่ะ คือเพาะเม็ดมาจากยางป่าค่ะ เอาเม็ดมันเพาะมาจากยางป่า มันก็เหลือบ่จักกี่ต้นค่ะ เหลือบ่จักกี่ต้น ยายน้องก็อยากได้มาปลูกอีก ให้มันเต็มสานี่ เพราะให้เพิ่นได้จับไอ้ดินค่ะ ได้จับดินค่ะ ได้จับดินค่ะ ยางค่ะ ต้นยางที่ยายน้องปลูกไว้ค่ะ ก็ต้องการปลูกหลายปีแล้วค่ะ ดินมันบ่งาม มันเป็นดินที่ขุดขึ้นมาจากสระนะคะ มันเลยบ่งาม สำหรับน้ำก็ค่ะ มันก็สิ ยายน้องก็สิต่อน้ำต่อนี่ขึ้น เดินน้ำไปทั่ว ให้ว่าเกือบทั่วนาค่ะ เพราะว่าน้ำมันสามารถใช้ได้ ใช้ไปได้หลายอยู่ค่ะ ค่ะ นี่ก็ต้นยางค่ะ ต้นยาง ต้นยางน้อย ยางมันบ่ใหญ่ มันก็หลายปีแล้วล่ะค่ะ มันหากบ่ทันใหญ่ แต่ยายน้องก็อยากนั่น อยากได้ อยากมาปลูกเสริมที่มันตายก็อยากเอามาเสริม โอ้ย ลงมาลืมไอ้ โอ้ ปานนั้นจั่งเอาก็ได้เนาะ ให้ฝนลงๆ ก่อน ที่จริงก็อยากปลูกแล้ง มันหั้ง มันน่ะบ่ไหว ย้านมันสู้แดดบ่ไหว ถ้าปลูกแล้งๆ เพิ่นก็ว่าถ้าปลูกหน้าแล้งต้นไม้มันจะ ถ้าติดล่ะคือติดเลย มันจะบ่ตาย เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่ายายน้องก็บ่กล้าเสี่ยง มันแดดร้อนเกิน เสียดาย สิปลูกอิหยังก็ได้ คันห่ามันตายมา จ้า โอ้ เพิ่นก็นี่ไปไกลอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสูบน้ำ เพิ่นก็สูบไปไกลอยู่ ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ท่อน้ำ ค่ะ เพิ่นก็สูบน้ำขึ้นจากสระค่ะ จากสระยายน้องนะคะ ค่ะ ส่องให้เห็นนะคะ สูบไปใส่พุ้นล่ะ โอ้ เพิ่นเอาไปไกลอยู่ต้นนี้แหม พู้นแปลงพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นต่อไปบักอย่างไกลเลยค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เพิ่นต่อไปอย่างไกลเลย พู้นน่ะ พุ้นน่ะ ฟากเถียงนาหลังพุ้นนะคะ ฟากเถียงนาหลังพุ้น เอาไปไกลเติบอยู่ เหลียวไป ไปเห็นท่ออยู่พุ้นอยู่ อ๋อ เพิ่นปลูกอ้อยสวน ไอ้นาท่งนั่น ท่งฟากเถียงนาท่งนี้ไป กะซุปีกะนาท่งใกล้นี่ล่ะค่ะ เพิ่นขอซุปี แต่ปีนี้บ่เห็นนาท่งใกล้เอา เนี่ย อ้อยเพิ่นตาย อ้อยเพิ่นตายนะคะ มันแล้งหลาย เบิ่งดูมันตาย เพิ่นก็มาฝังปุ๋ยนะ เพิ่นเอิ้นว่าฝังปุ๋ย พื้นที่นี่เพิ่นฝังปุ๋ยแล้วค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เพิ่นจะเอารถไถ รถแทก แทกเป็นร่องค่ะ แทกร่องเพิ่นแบบนี้แหละ แล้วก็เพิ่นก็หย่อนปุ๋ย ปุ๋ยมันก็ลงของมันเนาะ เพิ่นก็หย่อนไปตามนี่เพิ่นจ้ะ นี่เพิ่นเอิ้นว่าฝังปุ๋ยอะ เพิ่นจะฝังลงนี่ พอฝนตกฝนมา มันก็สิค่อยละลายไปเองนะคะ ปุ๋ยเพิ่น เพิ่นใส่ปุ๋ย แต่ว่า ค่ะ เพื่อนจ๋า ก็ขอเบิ่งต่ออีกนะคะเนาะ เพื่อนเนาะ โอ้ย เครื่องเฮาก็ฮ้อนค่ะ เครื่องถ่ายของยายน้องก็ฮ้อนนะคะ ค่ะ ก็อยากให้เบิ่งเพื่อนๆ เบิ่งนี่ก็เสียงก็รบกวนแน่ค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้เครื่องค่ะ ค่ะ อยู่ใกล้เครื่องคืออยากให้ ให้เพื่อนๆเฮาเห็นค่ะอยากให้เพื่อนๆเฮาเห็นว่าค่ะเพิ่นตั้งเครื่องเพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เพิ่นใส่สายพานจากเครื่อง ค่ะ นี่แหละค่ะเพิ่นตั้งเครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำของบ้านๆเฮาค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะเพิ่นจะใช้วิธีนี้นะคะ ยายน้องก็เฮ็ดให้เบิ่งนะคะเฮ็ดให้เพื่อนๆเฮาเห็น ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะคะอยากให้เพื่อนๆเฮาได้เห็นกันค่ะ ค่ะเพิ่นสูบน้ำ ค่ะเพิ่นก็ตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะ แล้วก็ตั้งเครื่องสูบแล้วก็ปล่อยไอ้ นี่ลงไปค่ะลงไปในสระ เพื่อนๆจ๋าเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ ยายน้องถ่ายเห็นบ่น้อนี่เนาะ เพิ่นก็เอาลงไปในสระนะคะ ก็สูบน้ำขึ้นมา สงสารลูกหอยนี่ ลูกหอย ไต่ลงไปเด้อลูกหอยเด้อลูกหอยหอยเยอะแยะเลยมื้อนั้นก็เอาหอยมาปล่อยค่ะ ค่ะลูกหอย ลูกหอยเยอะแยะเลยลูกหอยลูกหอยจ้า ค่ะ ลูกหอยเอ้ยลูกหอยจ้าลงน้ำเด้อเดี๋ยว พากันไต่ลงน้ำเด้อลูกหอย ยายน้องก็ สิพาเพื่อนๆย่างออกจากเสียงเครื่องเนาะค่ะเนาะมันสิได้ โดนปานใดเครื่องก็ฮ้อนไอ้กล้องยายน้องก็ฮ้อนค่ะเฮาถ่ายจั่งซี้ก็ คราวเดียวมันก็หยุด คราวเดียวมันก็หยุดค่ะยายน้องก็สิได้ต่อให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนั่นล่ะบัดเนี่ย จ้าเพราะว่ามันหยุดของมันเองค่ะ พุ่นล่ะทางบ้านพักยายน้องก็อยู่ทางพุ่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็ดก็กำลังเล่นน้ำนัวม่วนกัน เป็ดก็กำลังนัวกำลังม่วนนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะไปยายน้องพาย่างกลับคืนย่างผ่าแดดเครื่องก็สิฮ้อนอีกละ ฮ้อนแล้วเพิ่นก็เซาถ่ายเซาทำงานเด้บัดนี้เครื่องอ่ะ ค่ะก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะคะเนาะมันอาจสิบ่ต่อเนื่องกันดีถึงขนาดนั้นเพราะว่า จ้ะอากาศมันร้อนค่ะอากาศมันร้อนมันก็เลยถ่ายทำยากกันแหน่ ค่ะ ยายน้องก็พาย่างกลับคืนกับมันร้อน ย่างกลับคืนไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า เครื่องร้อน เครื่องฮ้อนจ้ะ ย่างกลับคืนไปนะคะ กลับคืนไป ไปพุ้นละ เถียงนาเฮาพุ้นละค่ะ ต้นไม้ต้นไหลเฮาไปเนาะค่ะ น้องเพื่อนจ๋าเนาะ ค่ะ เบิ่งความแห้งความแล้งค่ะ พาเบิ่งความแห้ง พาเบิ่งความแห้งความแล้ง ต้นไม้ของยายน้องก็ใบเขียวค่ะ ใบเขียว เขียวตื้อเลย สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ ต้นไม้ของยายน้องสวยงามนะคะ โอ้ย ถ่ายให้มันแล้วเด้อ เจ้าอย่าเพิ่มฮ้อนอีกเด้อ ว่างหั้นมันบอกว่าเครื่องฮ้อน เครื่องฮ้อน แล้วมันก็พากันตัดกันเอง เฮ็ดกันเอง ตัดกันเอง เซา หยุด หยุดถ่ายทำ เอ้า ตายซะเนาะ กล้องข่อยเป็นหยัง เพราะว่า เอ้า พากันเล่นน้ำลูก พากันเล่นน้ำ พุ้นล่ะ เป็ด มันลงเล่นน้ำ เป็ดอันนี้จะเล่นน้ำค่ะ แต่ว่าเป็ดอันนั้นพุ้นล่ะ เพิ่นพุ้นล่ะ เพิ่นนั่งเซาอยู่ใต้ฮ่มพุ้น เพิ่นพากันเซาอยู่ใต้ฮ่มขาวอากลากอยู่ เพิ่นหมู่นี้ล่ะ เพิ่นบ่ได้สนใจแดด สนใจอิหยังดอก จ้า เล่นอยู่ซั่นนี่ล่ะ เล่นน้ำอะ เนี่ย กล้องยายน้องตากแดดก็บ่ได้ เดี๋ยวมันจะฮ้อน ค่ะ ฟ้าวย่างไปหาฮ่มก่อนเนาะ เพื่อนๆ จ๋า ขออนุญาตนะคะเด้อ ที่ย่างเร็วนะคะ อาจจะเฮ็ดให้ลายตา ตาลายนะคะ เพื่อนจ๋า บ่ซั่นก็เครื่องก็ฮ้อนจ้ะ ฟ้าวไปหาฮ่มเฮาก่อน แดดหลาย ถ้าแดดหลายน้ำก็ไหลแฮงหมดอะ ถ้าแดดอะ เห็นบ่ เพิ่นล่ะ เบิ่งเป็ดนอนขาวอากลากอยู่ใต้ฮ่มจ้ะ ค่ะเพื่อนจ๋า บักม่วง บักม่วงอันลูกเก็บไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ลูกเก็บไปเมื่อวานนี่เหลือแต่บักม่วง ลูกก็เก็บไป เก็บไปเมื่อวานนี่ล่ะ <laughs> เขาเก็บไปเลยเหลือส่ำนี้ เหลือส่ำนี้แหละค่ะบักม่วง <laughs> เป็นตาอยากหัวเนาะ เป็นอยู่ง่าเดียวนี่เด้เนี่ย เป็นอยู่ง่าเดียวเนี่ย ดกอ้อม ดกเป็นก้อนเลย ปีกายนี่ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ปีกายนี่เป็นอยู่ทางนี้ ต้นมันก็ต้นบ่ใหญ่เนาะ ก็ต้นน้อยๆ นึงเนาะ ค่ะ นั่นล่ะน้ำ คันนั่นน่ะ ว่าตั้งแต่แดด บ่ต้องไปคิดยากนำเลยว่าน้ำเขาสิเบิด เพิ่นสูบลงไป จ้ะ บ่ต้องคิดยาก จ้ะ เพื่อนๆ จ๋า มันแดดมันแล้งหลาย เดี๋ยวๆๆ ยายน้องพาเพื่อนๆ เข้าฮ่มก่อน เดี๋ยวเครื่องมันสิฮ้อนก่อน เข้าฮ่มก่อน เข้าฮ่มก่อน เข้าฮ่มก่อนนะคะเนาะ อ้าย ฮอดฮ่มแล้ว ฮ่มแล้ว ฮ่มแล้ว โอ้ย ตั้งให้เพื่อนๆ เฮาได้เห็นความแห้งความแล้ง พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เบิ่งทุ่งนาดูแห้งแล้ง ค่ะ ความแห้งความแล้งของบ้านเฮา เอ้า นัดเจ้าไปจั่งใด ตั้งให้เพื่อนๆ เฮาได้เห็นได้เบิ่งนะคะ ว่าความแห้งความแล้งมันเป็นจั่งใด แล้ง แล้งอีหลี แห้งอีหลีค่ะ โอ้โห หน้าจอร้อนมากเลย ค่ะ ค่ะ เพื่อนจ๋าเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งว่าความแล้ง มันแล้งนี่คือมันแล้งอีหลีค่ะ แล้งหญ้าตายเบิด งัวควายก็บ่มีหญ้าสิกินนะคะ ค่ะ ยายน้องก็ให้เพื่อนๆ เฮาได้เห็นนะคะว่ามันแห้งมันแล้ง แล้งอีหลี คำว่าแล้งนี่ก็คือแล้งอีสาน อีสานแล้ง อีสานแล้งคือเพิ่นว่าล่ะ จนเขาเอาไปแต่งเพลง เอาไปร้องเพลงแล้วก็ว่าอีสานแล้ง แล้งคัก ค่ะ ป่าอ้อยป่าหยังก็หม่องตายหม่องบ่ หม่องตายหม่องบ่ ต้นกล้วยนี่ก็บ่ฮู้จักใหญ่จักยอนำเพิ่นเนี่ย เนี่ย กล้วยยายน้องก็ได้ เบิ่งดู ลมก็พัดใบสอยเบิด มันแห้งคักโพด แห้งหลาย แห้งหลาย แล้งหลาย เพื่อนๆ จ๋า ก็ส่องให้เพื่อนๆ เฮาได้เห็นนะคะ ความแห้งความแล้งมันเป็นจั่งใดค่ะ ออกแดดเครื่องก็ฮ้อนค่ะ ฮ้อน เพื่อนจ๋า ค่ะ ค่ะ ยายน้องก็พาเพื่อนๆ มาเบิ่งมาแยงนะคะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะเพื่อนจ๋า ต้นไม้ ต้นไม้ค่ะ อันนี้ต้นประดู่นะคะ ต้นประดู่ที่ยายน้องปลูกนั่นล่ะค่ะ ที่เคยพาพี่พาน้องเฮาเห็น ก็เห็นกันแน่สุคนแล้วล่ะ พากันเบิ่งอันนั้นอันนี้ค่ะ มันก็ต้นเดี๋ยวนี้มันก็ใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ มันก็เริ่มงาม เริ่มงาม เริ่มสวยนะคะ เพื่อนๆ จ๋า นี่ก็ทางสำหรับยายน้องเฮ็ด ทางย่างอ้อมนาค่ะ ทางย่างอ้อมนา รถก็แล่นอ้อมได้ค่ะ รถก็อ้อมนาได้นะคะ ความแห้งแล้งของอีสานเฮาค่ะ เอาให้เพื่อนๆ เฮาได้เห็น ก็ขอโทษด้วยค่ะ กล้องเฮาจ้า มันก็ ยายน้องก็กระดุกกระดิกบ่เที่ยง มือบ่เที่ยงค่ะ อยากพาเพื่อนๆ เฮาเห็น พาเพื่อนๆ เฮาเบิ่ง ปรับตึงนี่เนาะ กล้องก็ได้ อากาศก็แฮงฮ้อน เพื่อนจ๋า อยากให้เพื่อนเห็น เห็นความแห้งความแล้งของมันนะคะ ค่ะ ฮ้อน ฮ้อนแดดหลายค่ะ ค่ะ ฮ้อนแดดหลายค่ะ คือความแห้งความแล้งของบ้านเฮาก็ตาย ดค่ะ แล้วก็ไคแน่อยู่ต้นดู่นี่ค่ะ ใบเพิ่นก็เขียวค่ะ ใบเขียว ใบเขียวดีอยู่ เพราะว่าถืกฝนหว่างหั้นล่ะ ฝนมื้อเดียว ฝนมาเทื่อเดียวค่ะ เพื่อนจ๋า ความแล้งของเฮาคือภาคอีสานเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มันก็จะแตกต่างกันหลายกับเทิงเขาวิว บรรยากาศเทิงเขาเฮาคือกัน ยายน้องก็ขอพาเพื่อนๆ มาลงคลิปนะคะ ค่ะ ลงค่ะ ยายน้องก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาดูแล มาเบิ่ง มาซอยเบิ่งซอยแยงคลิปให้ยายน้องค่ะ ยายน้องก็ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ นะคะ มื้อนี้ก็หมดเวลา เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เอ้ย อยู่ไกลโพด มันเสียง มีเสียงได้ยินกันบ่น้อเนาะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ